สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวพัฒนา สูตรสองตัวบนอีกสูตรนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ ที่แอดเคยลงให้ เอฟ ซี เข้าสามหกและก็เจ็ดสอง เคยใช้ได้ผลมาแล้วนะครับ สูตรนี้ แล้วมันก็หลุดไป เพิ่งกลับมาเข้า ได้สามงวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ ก็มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ แอดก็จะย้อนให้ชมหนึ่งงวดนะครับ เริ่มงวด ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์ เจ็ดห้า จากนั้นนะครับ ตัวเลขทุกตำแหน่งให้นับเพิ่มไปสองครั้ง ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง เก้าเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง สี่เป็นห้า เป็นหก ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง เจ็ดเป็นแปด เป็นเก้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ด จะได้แถวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม จะได้สามแถวนะครับ จากนั้นแถวแรกตัวเลขทั้งหกตัวก็บวกกันนะครับ ศูนย์บวกเก้าบวกสี่บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกห้า ได้ยี่สิบห้านะครับ แถวที่สอง หนึ่งบวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกหก ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ แถวที่สาม สองบวกหนึ่งบวกหกบวกสองบวกเก้าบวกเจ็ด ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ จากนั้นแถวแรกให้นำสองบวกห้านะครับ สองบวกห้า และเจ็ด นับเพิ่มเป็นหนึ่งครั้งเป็นแปด แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก จากนั้นแถวที่สอง ให้นำสองบวกหนึ่ง ได้สามนะครับ นับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นสี่ แล้วแถวที่สาม ให้นำสองบวกเจ็ด ได้เก้า นับเพิ่มเป็นศูนย์ และผลรางวัลที่ออก หกสองสามหก หก สี่นะครับ เราก็จะได้หก และสี่ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตำแหน่งแถวที่หนึ่งจับคู่กับตำแหน่งแถวที่สองกับสามนะครับ จับคู่ก็จะได้ทั้งหมดสิบสองชุด ก็ไปกลับด้วยนะครับเน้นบนอย่างเดียวนะครับส่วนมากจะมาบน ก็ไปดูกันต่อนะครับ หกก็นับเพิ่มไปสองครั้งเป็นเจ็ด เป็นแปด สองเป็นสาม เป็นสี่ สามเป็นสี่ เป็นห้า หกเป็นเจ็ด เป็นแปด หกเป็นเจ็ด เป็นแปด สี่เป็นห้า เป็นหก แถวแรกหกบวกสองบวกสามบวกหกบวกหกบวกสี่ ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ แถวที่สอง เจ็ดบวกสามบวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า ได้สามสิบสามนะครับ แถวที่สาม แปดบวกสี่บวกห้าบวกแปดบวกแปดบวกหก ได้สามสิบเก้านะครับ และแถวที่หนึ่งให้นำสองบวกเจ็ดนะครับ ได้เก้า นับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นศูนย์ ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด แถวที่สอง สามบวกสาม ได้หก นับเพิ่ม ได้เจ็ด แถวที่สาม สามบวกเก้า ได้สอง นับเพิ่ม เป็นสาม จับคู่ชุดก็จะได้สิบสองชุดนะครับ ก็จะได้ชุดเด่นนะครับ แอดจะเน้นชุดเด่นให้นะครับ จะเน้นให้ หก เก้า หกนะครับ แล้วก็เก้าสาม อาจจะเน้นๆให้สองชุดนะครับ เลขเก้าน่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้สามหก อ๋อ สามเก้านะครับ แล้วก็ หกเก้า เน้นๆให้สองชุดนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับสองชุดนี้ เน้นบนนะครับ กันล่าง เน้นมากที่สุดนะครับ สามเก้า จุดเด่นนะครับสามเก้า จำว่าวันที่สอง เดือนแปด พันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ และมีชุดกันนะครับ ชุดกัน สองเก้านะครับ ห้าเก้า สูตรนี้นะครับที่แอดเพิ่งได้ลงไปให้นะครับก็แอดก็ฟันไปที่ สี่เก้านะครับเพราะว่าตัวเลขมันชน สี่ สี่ สามตัวนะครับ เลขสามมันชนอยู่ สองตัวนะครับ ตัวนี้มันข้ามสามไปนะครับ แต่ถ้าเพิ่มก็น่าจะชนอีกสามนะครับ ก็เป็นอีก ชุดกันอีกชุดหนึ่งนะครับสามเก้า แล้วก็สูตรนี้สี่เก้านะครับ แล้วก็หกเก้าเป็นชุดกันอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เน้นๆเลยสามเก้า แล้วก็ สี่เก้า ชุดนี้นะครับ บนนะครับเน้นบน ล่าง ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ โอเคนะครับสูตรนี้เคยใช้ได้ผลมาแล้วนะครับ เข้าสองงวดเข้าสามหกแล้วก็เจ็ดสองนะครับ แล้วก็สูตรก็หลุดไปแล้วเพิ่งกลับมาเข้านะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวจงโชคดีในวันศุกร์ที่สองเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ